สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ ทุกๆคนนะครับ มาพบกันในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนออกนะครับ กับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ งวดหน้า นะครับ ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ใครรับชมคลิปงวดที่ผ่านมาคงพอจำได้นะครับ เลขที่เราได้ฟันธงให้นะครับ กับเลขชุดนี้ นะครับเลขกองสลากเขาตัดมาเลขหกสองหกนั่นเองนะครับ แต่ของเราเป็นหกหกสองนะครับ เลขที่มีความใกล้เคียงที่สุด นะครับ ออกสลับหลักกันนะครับ ใครที่นำตัวเลขไปตัดเล่นก็ถูกกันทุกคนนะครับ ไปสลับหลักกันนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกในงวดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนั่นเอง นะครับ ทีนี้เลขกลุ่มนี้นะครับ ถ้าเราตัดออกมาแล้วนะครับ ในแต่ละงวด จะเหลือตัวเลขแค่สามชุดเท่านั้น ก็คือจะเป็นแบบนี้ นะครับ จะเป็นหกหกศูนย์นะครับ หกหกสอง แล้วก็หกหกสี่นั่นเอง นะครับ เลขตัวนี้ก็จะมีความใกล้เคียงที่สุด นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามีความเชื่อมั่นว่าสูตรนี้นะครับ จะกลับมาตรงหลักอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เราจะมาดูว่าวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ คิดได้เลขตัวไหนบ้าง ใครชอบคิด ใครชอบคำนวณนะครับ ลองฝึกคิดฝึกคำนวณไปพร้อมๆกัน นะครับ ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ จากวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ นะครับ ทำให้ดูสักสองงวดนะครับ แล้วค่อยทำวันที่หนึ่งเมษายนกันนะครับ เราจะมาดูที่ไปที่มาของตัวเลขก่อน นะครับ ก่อนคำนวณทุกครั้งนะครับ เราต้องจดเลขให้ถูกต้องก่อนรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง โดยเฉพาะเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับ ห้ามสลับกันนะครับ เลขท้ายหนึ่ง สองเช่นกัน เพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับ เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ กองสลากตักตัวไหนก่อนต้องเรียงให้ถูกต้อง นะครับ เลขจะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะครับ วิธีการคำนวณตัวเลขนะครับ ให้ทุกคนนำปีพศมาตั้งทำ ก็คือในตำแหน่งสามตัวข้างหลังนะครับ ห้า หก เจ็ด มาตั้งทุกหลักเลยนะครับ หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนั่นเอง นะครับ ส่วนตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณนะครับ งวดที่ผ่านมาใครรับชมคลิปคงพอจำได้นะครับ หลักร้อยนะครับ ให้ทุกคนวงไปที่หลักพันของรางวัลที่หนึ่ง จุดแรกนะครับ หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า ไปบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง แบบนี้ นะครับ หลักร้อยนะครับ ใช้จุดนี้ตลอดนะครับ หลักสิบให้วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้าไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า แบบนี้ ใช้จุดนี้ตลอดนะครับ หลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับให้วงไปที่หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าแล้วก็ดูเลขท้ายครั้งที่สองนะครับหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกัน ตรงนี้ นะครับนี่คือตำแหน่งที่เราต้องใช้ในการคำนวณทุกงวดนะครับ วิธีการบวกเลขนะครับเลขหนึ่งตัวนี้นะครับมาตั้งตรงนี้ได้เลย นะครับ แปดบวกสามสิบเอ็ดก็คือหนึ่งก็มาตั้งตรงนี้ ตัวนี้เลขสามมาตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ห้าบวกศูนย์ได้ห้าเราก็มาตั้งตรงนี้ ฝั่งนี้หลักหน่วยนะครับเลขสามมาตั้ง นะครับแล้วก็สามบวกห้าจะได้แปดแบบนี้ วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับหนึ่งบวกห้าจะได้หกนะครับ หนึ่งบวกหกจะได้เจ็ด บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับจะได้เท่ากับสิบสามก็คือสามนะครับแล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็นสี่ เพิ่มเป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดแบบนี้ นะครับหลักสิบก็เหมือนกันนะครับบวกกันได้แปดนะครับบวกลงมานะครับห้าบวกหก สิบเอ็ดคือหนึ่ง แปดบวกหนึ่งจะได้เก้า เก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองแล้วก็เป็นสามแบบนี้นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับบวกเหมือนกันนะครับสามบวกห้าจะได้แปด นะครับแปดบวกหกได้สิบสี่ แปดบวกสี่ได้สิบสอง สองเพิ่มเป็นสามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ สี่เพิ่มเป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดนั่นเอง นะครับ สังเกตดีๆนะครับหลักร้อยหลักสิบจะมีห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีหกตัวจะมากกว่าตัวหนึ่ง ถ้าเราจับคู่กันนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับจะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ ถ้าเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเราไปคูณหลักร้อยด้วยห้าตัวเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบชุด นะครับคงจะหาตัวเลขไม่ได้ เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนอันดับแรก ให้เหลือสิบห้าคู่ ให้ทุกคนไปตัดที่หลักหน่วยนะครับมีหกตัวนี้เราจะเอาออกไปครึ่งหนึ่ง นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลสามจุดนี้จะเป็นตัวตัดนั่นเอง นะครับ บวกกันนะครับเก้าบวกสามได้สิบสอง สองบวกสี่ได้หกให้เรานำมาตั้ง กับเลขเจ็ดตัวสุดท้ายตรงนี้ แล้วเราก็บวกกัน หกบวกเจ็ดจะได้จะได้เท่ากับสิบสามก็คือสามนั่นเอง เมื่อเราได้สามแล้วนะครับเลขสามตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับว่าเราจะเลือกตัวไหนออกมานะครับแบบนี้เลขสามเป็นเลขคี่นี่ให้ทุกคนมองไปที่เลขคี่นะครับเลือกออกมา สาม หกแล้วก็เจ็ดแบบนี้ เวลาจับคู่ก็จะเหลือสิบห้าคู่แต่ทีนี้สูตรนี้นะครับขั้นตอนสุดท้ายจะตัดเหลือแค่สามชุดเท่านั้นนะครับ แค่สามชุดเราจะไปตัดที่หลักร้อยกับหลักหลักสิบบ้าง หลักร้อยกับหลักสิบเราจะเลือกมาหลักละตัวเท่านั้นนะครับตำแหน่งสุดท้ายตัวนี้บวกกันได้สี่นะครับหลักร้อย หลักสิบบวกกันได้แปด เสร็จแล้วเราก็บวกกันนะครับบวกกับเลขเจ็ดตัวสุดท้ายนะครับสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งตัวแทนเป็นเลขหกนะครับ ตรงนี้แปดบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับห้าตัวแทนเป็นเลขศูนย์ คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับหนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง ห้าบวกศูนย์เอ่อห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ผลบวกของห้าเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับ วิธีการฟันธงตัวเลข ให้เราสังเกตตัวที่มาพร้อมกันนะครับข้างบนกับข้างล่างนะครับจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดนะครับหลักร้อยคนนี้นะครับตัวเดียวจะเป็นเลขหก นะครับหลักสิบคนนี้ตัวเดียวจะเป็นเลขศูนย์นั่นเอง แบบนี้ เราก็แค่นำเลขหกเลขศูนย์ตัวนี้นะครับไปจับคู่กับ หลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับก็คือสาม ห้า เจ็ดนั่นเองก็จะเป็นเลข หก ศูนย์แล้วก็สามนะครับตัวแรก หก ศูนย์แล้วก็ห้า แล้วก็หก ศูนย์ เจ็ดนั่นเอง ตัวเลขในแต่ละงวดก็จะมีแค่สามชุดแบบนี้เป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง เราไปดูผลการออกนะครับสิบหกกุมภาพันธ์คำนวณออกวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับหกศูนย์สามนะครับ งวดนี้ก็ฟันธงถูกนะครับเป็นเลขชุดเดียวที่เราฟันธงให้ทุกคนนะครับไปถูกกันนะครับ เลขที่ออกก็คือตัวนี้ นะครับไปลุ้นรางวัลได้นะครับสามตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับ งวดถัดไปนะครับเวลาเราจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกนะครับเราก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกให้ถูกต้องเรียงให้ถูกต้องนำปีพศมาตั้งเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ นะครับจุดก็ใช้จุดเดิมหลักร้อยวงไปที่หลักพันรางวัลที่หนึ่ง นะครับหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าไปบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง ตรงนี้นะครับ ส่วนหลักสิบก็วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง นะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า แบบนี้ นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยวงไปที่หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าแล้วก็ดูเลขท้ายครั้งที่สองหลักร้อยกับหลักหน่วยรวมแต้มกัน นะครับเราจะใช้จุดนี้ตลอดทุกงวดเลยนะครับ ทุกงวดเลยใช้จุดนี้ตลอดนะครับเป็นจุดขยันออกนั่นเองนะครับ เลขสามมาตั้ง นะครับศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปดก็มาตั้ง เลขหกมาตั้งนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดมาตั้ง เลขเก้ามาตั้งนะครับแล้วก็เจ็ดบวกสามได้สิบคือศูนย์ นะครับใครดูงวดที่ผ่านมานะครับนี่คือเลขที่เราได้ฟันธงให้นั่นเอง สามบวกห้าได้แปดนะครับหกบวกแปด สิบสี่ แปดบวกสี่ได้สิบสองก็คือสอง สองเพิ่มเป็นสามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกนี่คือหลักร้อยนะครับ หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง เจ็ดบวกหกได้สิบสามนะครับ หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่เพิ่มเป็นห้า เพิ่มเป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดนั่นเอง นะครับ หลักสุดท้ายบวกกันได้สี่นะครับบวกกันได้หก นะครับสี่บวกหกได้สิบคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้านั่นเอง นะครับจับคู่ทั้งหมดก็จะได้สามสิบคู่ สามสิบคู่เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก็คือสิบห้าคู่นะครับเราก็วงไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับวงไปที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลสามจุดนี้นะครับ เรานำมารวมแต้มกันนะครับสองบวกหกได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้านำมาวางคู่กับเลขเจ็ดตัวสุดท้าย นะครับ บวกกันจะได้เท่ากับเลขสิบสองก็คือสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเลขสองตัวนี้เป็นเลขคู่นะครับเราก็ต้องมองไปที่เลขคู่ เลือกเอามา จับคู่นั่นเอง ก็จะเป็นสิบห้าคู่ นะครับเป็นสิบห้าคู่ใครดูงวดที่ผ่านมาผมก็วงให้แบบนี้แหละจับคู่ได้สิบห้าคู่นั่นเอง นะครับแต่ทีนี้หลักร้อยกับหลักสิบเราจะฟันธงแค่ตัวเดียวนะครับตำแหน่งนี้สำคัญนะครับบวกกันได้เก้า นะครับหลักสิบบวกกันได้สี่นั่นเอง นะครับแล้วก็บวกกันนะครับบวกกับเจ็ดตัวสุดท้ายนะครับเก้าบวกเจ็ดได้สิบหก หกตัวแทนเป็นเลขหนึ่งคงพอเข้าใจนะครับผลบวกของห้านั่นเอง สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งตัวแทนหกนั่นเองนะครับผลบวกของห้า นะครับจากทั้งหมดห้าตัวนะครับเราฟันธงมาแค่ตัวเดียวทุกงวดนะครับเป็นการลดต้นทุนนั่นเองนะครับ งวดนี้หลักร้อยนะครับจะเป็นเลขหกที่มาพร้อมกันนั่นเองจะเป็นตัวเด็ด หลักสิบก็เลขหกเช่นกัน มาพร้อมกันนะครับเป็นตัวเด่น เราก็นำเลขหก หกตัวนี้ ไปจับคู่กันศูนย์ สอง สี่นะครับก็จะเป็นเลขหก หกแล้วก็ศูนย์นะครับ หก หกแล้วก็สองนะครับ หก หกแล้วก็สี่นั่นเองเลขก็จะได้สามชุดประมาณนี้ทุกงวด นะครับ วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับคำนวณออกวันที่สิบหกมีนาคมนะครับงวดที่เพิ่งออกไปนั่นเองนะครับหก สอง หกนั่นเอง แบบนี้ถามว่าถูกหรือไม่ ไม่ถูกนะครับ หลักร้อยถูกนะครับเป็นเลขหกนะครับแต่หลักสิบไม่มีสองหลักหน่วยไม่มีหกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเลขที่สลับกันก็คือหลักสิบกับหลักหน่วยนั่นเองนะครับ จากสอง หกเป็นหก สองนั่นเองนะครับ ตัวที่ใกล้เคียงที่สุดคือตัวนี้ นะครับเลขที่ผมฟันธงให้ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเราไปสลับหลักกันนะครับก็ถูกได้แล้วทุกคนก็ถูกด้วยนะครับ ถูกทุกคนเลยนะครับถูกติดติดกันนั่นเองนะครับ นี่คือผลงานในงวดที่ผ่านมานะครับออกสลับหลักกันนั่นเอง นะครับทีนี้สูตรทุกสูตรนะครับทุกคนสามารถคิดเองได้เพราะว่ามีที่ไปที่มาชัดเจนแบบนี้ นะครับตามตำแหน่งที่ผมได้วงเอาไว้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้รู้ว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับและก็ไม่มีใครรู้ด้วยนะครับเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเอง ทุกตำแหน่งมีความสำคัญหมด นะครับเป็นทางเดินของตัวเลขนั่นเองนะครับแต่เลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้นะครับ เหลือสามชุดแบบนี้ได้นะครับเราต้องรู้จุดนี้ และก็จุดนี้นั่นเอง รับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสูตรวิธีการคิดผมจะส่งไปให้ ไปนั่งคิดเองทำเองได้ นะครับผมมีความเชื่อมั่นว่าสูตรนี้นะครับจะกลับมาตรงหลักอีกครั้งหนึ่งก็คือตรงๆนั่นเองนะครับ ใครสนใจนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ให้ติดต่อมาเบอร์นี้ นี่เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นั่นเอง นะครับอยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านๆมาก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเอง หรือใครอยากจะพูดคุยกันนะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาได้เช่นกัน นะครับโทรมาปรึกษามาคุยกันได้นะครับ ผมจะส่งสูตรไปให้พร้อมกับช่วยสรุปตัวเลขนะครับให้ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลย นะครับไปเลือกเอาไว้แต่เนิ่นๆนะครับใกล้ๆจะหายากมากนะครับผม เรามาดูงวดหน้ากัน นะครับเรามาดูว่าวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเราคิดจากวันที่สิบหกมีนาเนี่ยจะได้เลขตัวไหนนะ เรามีปากกากระดาษก็เตรียมจด นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับห้า หก เจ็ดมาตั้ง ตำแหน่งก็ใช้จุดเดิมนะครับหลักพันรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้ากับหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายตัวนี้บวกกัน ฝั่งหลักสิบวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งกับหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า สูตรที่ส่งไปผมจะวงตำแหน่งเอาไว้แบบนี้แหละนะครับไปนั่งคิดเองทำเองได้นะครับ หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้านะครับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองบวกกัน นะครับเลขเจ็ดเอามาตั้ง นะครับศูนย์บวกเก้าได้เก้าก็มาตั้ง เลขหกมาตั้งตรงนี้เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกก็มาตั้ง เลขห้านะครับมาตั้งแล้วก็สามบวกเก้าได้สิบสองนั่นเอง บวกลงมาได้สองนะครับบวกลงมาได้ห้า บวกกันได้เจ็ดนะครับเจ็ดเพิ่มเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่ง นี่คือหลักร้อยวันที่หนึ่งเมษายนนะครับมีปากกากระดาษก็จดไว้ดูนะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง หกบวกหก สิบสอง หนึ่งบวกสองได้สาม สามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดนี่คือหลักสิบ นะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับสองบวกหกได้แปด ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดเพิ่มเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองแล้วก็เป็นสามนี่คือหลักหน่วยนั่นเอง ถ้าเราจับคู่ทั้งหมดนะครับสามสิบคู่หลักสิบหลักหน่วย แล้วก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบชุดถ้าเอาหลักร้อยไปจับคู่ด้วย นะครับถ้าเราไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมด คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือสิบห้าคู่ นะครับสิบห้าคู่นะครับ วงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลนั่นเอง สามจุดนี้รวมแต้มกันนะครับเก้าบวกหก สิบห้า นะครับห้าบวกเจ็ด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองก็คือสองนั่นเองเอามาตั้งบวกกับเลขเจ็ดตัวสุดท้ายนะครับ สองบวกเจ็ดได้เก้า สองบวกเจ็ดได้เก้าเพราะฉะนั้น เลขเก้าตัวนี้เป็นเลขคี่นะครับ วันที่หนึ่งเมษายนนะครับตามสูตรแล้วนะครับสูตรนี้ยังไม่ผิด เพราะฉะนั้นหลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคี่ ที่จริงเลขคี่มีทั้งหมดอยู่ห้าตัวนะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมด เราเลือกตัวที่มากับสูตรแบบนี้ เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองเพราะฉะนั้น เลข ก็น่าจะมากับสูตรนี้ก็คือเลขเก้าเลขหนึ่งและก็เลขสามนั่นเองที่เราเลือกออกมานะครับ ทีนี้ถ้าจับคู่กันนะครับผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูเหมือนเดิมนะครับ หลักร้อยนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอันนี้เป็นหลักสิบนั่นเองแล้วก็หลักหน่วยก็จะเป็นหนึ่ง สาม เก้านะครับหนึ่ง สาม เก้าที่เราคัดออกมานะครับมีปากกากระดาษก็จดไว้ดูได้นี่คือตัวเลขเป็นโครงสร้างตัวเลขวันที่ หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ก็คืองวดหน้านั่นเอง นะครับหก เจ็ดนะครับตัวเลขทั้งหมดจะมีสิบห้าคู่ นะครับสิบห้าคู่ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ตัวที่เราเลือกออกมานะครับ มีแค่สามชุดเท่านั้นนะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้ เราต้องรู้จุดนี้ นะครับรับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองอยากคิดเป็นทำเป็นอยากถูกหวยเหมือนงวดที่ผ่านๆมานะครับ ให้ติดต่อรับสูตรได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นนั่นเอง นะครับทักมาได้นะครับเราให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับหรือใครอยากโทรก็โทรได้เช่นกัน นะครับตัวเลขในกลุ่มนี้จะเหลือแค่สามชุดเท่านั้นที่เราคัดออกมานะครับเราจะส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ และก็ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราช่วยดูแลให้คำแนะนำทุกงวดอยู่แล้ว นะครับ เราคิดค่าครูแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง นะครับหนึ่งปีมีสิบสองเดือนนะครับมียี่สิบสี่งวดนะครับเราดูแลกันทั้งปีนะครับเราส่งให้จำกัดนะครับสนใจก็ทักมาตามเบอร์นี้ นะครับ ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ชอบคิดชอบคำนวณนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเวลามีสูตรดีสูตรเด็ดจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ